สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต สถานการณ์ความรักของคุณต่อมากันที่รักเน้นๆ1ถึง16 ตุลามาดูความรักของคุณ สิว่าในเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้น จะมีทิศทางในความสัมพันธ์แบบไหน รักเราจะเป็นอย่างไร มีอะไรที่ต้องระมัดระวังในความสัมพันธ์นี้หรือไม่อ่ะ มากันที่ธาตุสุดท้ายธาตุดินพฤษภกันย์มังกรโปรยไว้นิดหนึ่งคลิปต่อไปคนรักเก่ากลับมาทำไม <laughs> กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยมาดูซิว่ากลับมาทำไม เขาอยากจะขอโอกาสจากเรา จะมาหลอกให้เรารักเหมือนเดิมหรืออะไรอะนะคลิปต่อไปนะจ๊ะนะ กดติดตามและโปรดแชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้มารักเน้นๆของคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกร1ถึง16 1ถึง16 ตุลา มาดูกันว่าชีวิตรักคุณจะเป็นเช่นไร นะจ๊ะ The Magician แม่เจ้า ชีวิตรักของคุณใครบางคนกลับมาไหมกำลังถืออะไรไว้ในมือสองสามอย่างหรือเปล่า เป็นความรัก โอ้แม่เจ้า บางคนมีรักลับๆนะ บางคนแอบคุยกับคนอื่น มีลูกใบที่สองด้วย แอบคุยก็มีคนอื่นได้นะ คุณจะไปแอบคุยกับใครก็ตามนะจ๊ะ หรือเรื่องราวเก่าๆในอดีตค่ะ เรื่องราวความรักที่เคยผ่านมา คนที่คุณยังตราตรึงใจยังลืมไม่ลงยังทำให้คุณเจ็บช้ำ5 ดาวอ่ะโอเค อ้าวคิดถึงใครอยู่ไหมจ้าดินจ๋า มีความรู้สึกถึงความคิดถึง อ่ะไพ่ใบแรกเป็น The Magician ค่ะ ชีวิตคุณความรักคุณอะไรก็เกิดขึ้นได้ คนเก่าๆอาจจะกลับคืนมา คนที่คุณเคยอยู่ในความสัมพันธ์ลับๆ เป็นรักลับๆ คุณมีเจ้าของหรือเขามีเจ้าของไม่รู้ แต่รู้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงความผูกพันในสายใย ความรู้สึกตราตรึงในใจ ความรู้สึกที่ลืมใครคนนี้ไม่ลงจริงๆ ทำไมลืมไม่ลง เขาต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความคิดถึง บางคนฝันถึงคนเก่าๆ บางคนคนเก่าๆย้อนคืนกลับมา เรารู้สึกตกหลุมรักใครซ้ำแล้วซ้ำเล่านะจ๊ะ มันเครียดอยู่นะทำไมถึงมีความเครียดล่ะ คุณกำลังจะเอาชนะใครหรือปิดกั้น บางทีความต้องการของคุณหรือความอยากได้ของคุณน่ะ คุณเขาพยายามจะตัดใจไหม ก็ไม่อยากได้แล้วนะมาก็เหมือนเดิม มาก็ ไม่มีความสุขมาก็เข้าอีหลอบเดิมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มาก็ทำให้เรารักแล้วก็จากเราไป หรือมาแล้วความต้องการ คุณรู้สึกได้ถึงพลังงานของคนที่แบบ เรารักเขาอะแต่เขาไม่เต็มร้อยกับเราอะมีคนรักเหมือนไม่มีไม่เต็มร้อย ตัวคุณเอง พยายามเอาชนะใจตัวคุณเองอยู่หรือไม่ เอาชนะใจตัวคุณเองที่จะไม่ให้ตกหลุมพราง มันมีใครบางคนกลับมาหรือเปล่า หรือกำลังคิดถึงใครบางคนอยู่หรือเปล่า คนที่เป็นราศีกุม ราศี The Devil ราศีมังกร น้ำกรกฎมีนพิจิก บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจกันด้วยซ้ำคุณพยายามทำงานทำการไม่อยากจะยุ่งกับใคร พยายามถึงอยู่ในทิศทางของตัวเองค่ะ หรือคนที่คุณรักที่คุณเลิกไปเนี่ย คุณอาจจะมีการเลิกหรือมีการทะเลาะกับใครบางคนทำให้อารมณ์คุณขุ่นมัวมาก มีความรู้สึกลึกๆว่าหงุดหงิดหงุดหงิดไม่ได้ดังใจ เหมือนเราคาดหวังไหม เราอาจจะคาดหวังว่าเขาน่าจะรักเราให้มากกว่านี้ ความรักเราที่มากกว่านี้ พยายามให้มากกว่านี้ บางคนติดทะเบียนสมรสอยู่ด้วยนะจ๊ะ ความรักของคุณช่วงนี้เป็นสามดาบเลยเจ็บกับอะไรอยู่คะ หงุดหงิดหัวใจ เจ็บหัวใจ เป็นความรู้สึกว่าถ้าคุณคุยกับใครอยู่ก็มีแต่ความบาดหมางร้าวรานกันอยู่ตลอด มีแต่เรื่อง เขาเรียกว่ามีแต่เรื่อง หาเรื่องตลอดไม่เรื่องนี้มาก็เรื่องนู้นไม่เรื่องนี้มาก็เรื่องนั้น แก้ปัญหาครั้งแล้วครั้งเล่า จนทำให้คุณรู้สึกว่าไอ้การที่เรามีความรักน่ะมันมีปัญหาที่ทำให้คุณอารมณ์เสียอยู่บ่อยๆ หรือเปล่า บางทีเราอยู่ของเราดีๆก็มีพลังงานที่ดราม่า toxic ใส่เราต้องการอย่างนั้นกดดันเราสารพัดสารเพ จนเรารู้สึกว่า มันจะตัดออกไปมันก็ตัดไม่ได้นะ พยายามแล้วพยายามอีกนะ บางทีก็หงุดหงิดง่าย มีเรื่องนิดๆหน่อยๆก็ทะเลาะกัน ถ้าอย่างนั้นทะเลาะกันในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ใจคุณรู้สึกแบบ หงุดหงิดอะบางคนหงุดหงิดมากๆเลยนะ งานเราก็เหนื่อยมากพออยู่แล้ว แต่คุณพยายามจะควบคุมตัวคุณเองอยู่ ควบคุมอารมณ์ ควบคุมความรู้สึก ควบคุมความต้องการ บางคนไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นไม่รับไม่รู้ไม่ร้อนไม่หนาว ปิดกั้นเลย บางคนบล็อกไปเลยด้วยซ้ำใช่ในความรู้สึกในจริงๆของคุณรู้สึกรักไหม มันเป็นความรู้สึกลุ่มหลงมากกว่าปะอาจจะเป็นความรุ่มหลง หลงในหน้าตาเขาสวยดี หลงในคำอ้อน หลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง หลงที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหลุดจากความลุ่มหลงนี้ไม่ได้ บางคนหลงในหน้าตาเขาน่ารัก บางคนอ้อนเก่ง อ้อนเก่ง บางคนดูดีมีเสน่ห์ บางคนแบบเป็นนักร้องนักดนตรี เป็นยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ ดูเขามีเสน่ห์มากอะเราไม่อยากจะปล่อยวางความรู้สึกนั้นลงได้ เรารู้สึกชอบเขามากๆอะเราก็พยายามตัดไปเหอะ ตัดไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์นั้นหรือเปล่า หรือคุณเองมีใครอยู่แล้วคะดิน ตัวคุณเองมีใครอยู่ไหม ตัวคุณเองซ่อนอะไรปิดบังซ่อนเร้นอำพรางจากสายตาคนอื่นอยู่หรือเปล่า หรือความในใจของคุณน่ะ กิเลสตัณหามันอยู่แบบ อยากได้อ่ะ อยากคอมเมนต์อ่ะ อยากไปต่อชอบเขาเหลือเกิน ทำไมหลงเขาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย คุณจะอยู่ในอารมณ์ดำดิ่งแล้วหงุดหงิดกับตัวเองซึ่งมันแบบมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจอ่ะอารมณ์แบบความรักมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ แล้วตัดออกไปก็ไม่ได้เอาชนะใจตัวเองทุกครั้งก็ ถึงในความเป็นคุณเนี่ยคุณอาจจะนิ่งเฉยต่อหน้าคนอื่นคุณจะรู้สึกแบบถึงความเข้มแข็งถึงความเด็ดเดี่ยวถึงความนิ่งเฉยแต่ในใจจริงๆแล้วมันไม่ได้เฉยมันไม่ได้นิ่งตามสิ่งที่คนเห็นตามอารมณ์แบบนั้นคุณร้อนรนทุรนทุรายอยู่ในใจหงุดหงิดมากวันนี้ทำไมไม่ทักมาทำไมวันนี้ทำไมไม่มาหาทำไมพูดอะไรไม่รู้เรื่องทำไมมีปัญหากันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ออกอาการของคนที่แบบ ว้าวุ่นใจ รักเขามากรักแบบหลงเขาช่ำๆเลยเขาหลงคุณหรือคุณหลงเขาไม่รู้นะอารมณ์เนี้ย แต่คุณจะเอาอยู่กับสถานการณ์ความรักนี้นะจ๊ะ คนเก่าก็มีไหมคนใหม่ก็มีไหมในคนบางคนนะ คนเก่ากลับมาคุณจะให้โอกาสไหมดูแล้วปิดกั้นหน้าดูเลยอะจะเป็นยังไง คุณจะมีความรู้สึกของ ความรู้สึกที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางคนอยู่ในความรักในความลับจริงๆด้วย บางคนดีลกับเพื่อนที่ทำงานลูกน้องก็มีความสุขดีแต่ว่ามันเป็นความรักลับๆนะ บางทีเราเลือกเขาไม่ได้เขาก็เลือกเราไม่ได้ชัดเจนก็ไม่ได้เลือกที่จะทำอะไรก็ไม่ได้บางคนอยากได้เวลาอยากได้ความใส่ใจคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ในตัวเองมากๆนะแล้วก็มีความลับเยอะด้วยคุณซ่อนความลับซ่อนอะไรไว้ในใจซึ่งบอกให้ใครรู้ไม่ได้ว่าไปแอบรักคนอื่นเขาไปแอบรักเมียชาวบ้านไปแอบรักผัวชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์หงุดหงิดน่ะมันหงุดหงิดหรือใครคนใดคนหนึ่งที่คุณคบอยู่ไม่ได้ดั่งใจคุณเลย จะมาก็ไม่มาเต็มร้อยจะมาก็สร้างแต่ปัญหา toxic ดราม่าใส่คุณอะมันเหมือนเป็นความรักที่เราต้องการเราอยากอยู่ตรงนี้แต่อยู่แบบความรักที่สบายใจการเติมเต็มความรักที่เราไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องเอาชนะคะคานกันให้มีความรักที่แบบมีความสุขไปเรียบๆมันมีโอกาสของคนที่ถ้าคุณไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมันมีโอกาสของการเรียกร้องค่ะ การเรียกร้องเรียกร้องอะไรเรียกร้องเวลาหนึ่งเวลาเรียกร้องความใส่ใจเรียกร้องความสนใจ อารมณ์นี้แต่ตัวคุณเองก็พยายามที่จะ มันเหมือนคุณไม่เข้าใจคนที่คุณคบนะคุณก็ไม่ค่อยเข้าใจเขาว่าทำไมเดี๋ยวเขาก็เข้าใจเรา บางครั้งเขาก็ดูเข้าใจเราดีแต่บางครั้งเขาก็ดูวีนเหวี่ยงและไม่เข้าใจเราเลยงองแงซะอย่างนั้นงองแงงซะอย่างนั้นมันไม่ฉ่ำวาวเหมือนแต่แรกรักกันแรกๆหวานฉ่ำๆแต่ตอนนี้มันไม่ฉ่ำแล้ว มันอยู่ในการถ้าคุณอยู่ในอาการของคนที่รักที่เลือกไม่ได้หรือรักที่เป็น the lover ค่ะคุณเลือกเขาไม่ได้ มันรู้อยู่กับใจทั้งคู่อยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่จะเริ่มต้นไมตรีที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จะถลำตัวลงไปตรงนี้แต่ตอนแรกๆเขาอาจจะรับเราได้พอต่อไปเขารับเราไม่ได้เฉย พอเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์เกิดความรู้สึกขัดแย้งกันอย่างรุนแรงแต่เราหลงเข้าไปอยู่ในวังวนนั้นแล้วยากที่จะถอนตัว ยากที่จะจัดการยากที่จะควบคุมอารมณ์ของเราให้ระวังเรื่องของรักซ้อนเป็นหลักให้ระวังความหงุดหงิดให้ระวังอารมณ์ความรู้สึกที่มันดิ่งดาว แล้วการทะเลาะเบาะแว้งค่ะ ในเดือนนี้คุณอาจจะอยากจะฟาดกับใครสักคนหรือการฟาดของคุณคุณอาจจะเป็นคนโมโหแต่ใช้ความโมโหด้วยความนิ่งไม่ถามไม่ตอบ ถามไม่ตอบพูดอะไรไม่คุยโทรไปไม่รับไม่คุยไม่พูดไม่อะไรทั้งนั้นนั่นคือพลังงานที่นิ่ง คุณอาจจะเอาความนิ่งสงบสยบทุกอย่างนั่นคือคุณโมโหแต่ถ้าคุณแบบ คุณรู้ว่าคุณจะทำแบบไหนอะกับความสัมพันธ์เนี้ยถ้าคุณนิ่งคุณจะสยบเขาได้ถ้าคุณเขาเรียกร้องอะไรกับคุณหรือบางทีถ้าคุณนิ่งแล้วไม่เป็นผลนะ มันก็จะออกอาการของอะไรรู้ไหม มันก็จะออกอาการของคนที่ต้องพูดแล้วต้องแรงกลับไปแล้วต้องใช้คำพูดที่รุนแรงแล้ว คุณจะดูว่าคุณจะใช้ตรงไหนในการจัดการหรือควบคุม กับสถานการณ์รักนี้ค่ะยิ่งเป็นรักซ้อนให้ระมัดระวังความขัดแย้งอย่างรุนแรงนะจ๊ะ มันสร้างความ หงุดหงิดใจกับคุณมาก อาจารย์มองแมวอาจารย์ไปสนปีนขึ้นไปนู่นนั่นนี่ อ่ะสิ่งที่คุณทำได้ในเดือนนี้ค่ะใช้ความอดทนมากๆทนอย่างชาญฉลาดจริงๆความอดทนหรือความเงียบอ่ะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดจริงๆเวลาเราโมโหใครทะเลาะกับใครเนี่ยจริงๆบางคนนะแค่เรานิ่งเขาก็ดูออกแล้วเขาก็ไม่กล้ากับเราละยิ่งความเรานิ่งเท่าไหร่ถามไม่ตอบไลน์มาเปิดอ่านแต่ไม่ตอบพูดอะไรมาเปิดอ่านแต่ไม่พูดไม่โต้ตอบ ให้นิ่งแบบนั้นไว้จะเป็นการดีและจะยังรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เอาแล้วในความสัมพันธ์นี้คุณไม่อยากได้คุณเบื่อกับความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ มันทำให้คุณทุกข์เกินไปคุณก็สามารถตัดความสัมพันธ์นี้ได้เลยนะตัดได้ค่ะเลิกได้ไหมเลิกได้ อยู่ที่ตัวคุณเลยที่คุณจะตัดสินใจว่าคุณจะให้โอกาสคุณควรจะไปต่อคุณควรจะให้โอกาสหรือคุณควรจะทำอย่างไรคุณรู้ ไพ่ของคุณเป็น The Magician ไพ่ของคุณชาญฉลาด ไพ่ของคุณอย่างรู้ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างอ่านใจคนได้เก่งนะ อ่านใจคนได้เก่ง เพราะฉะนั้น คุณจะสามารถจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณและตัวคนที่คุณคบได้ด้วยดี ไม่ต้องกังวล แต่ใจของคุณเองเนี่ยใช่ถึงคุณจะร้อนจะโดนแต่ความนิ่ง ช่วยสยบสิ่งต่างๆได้ดีมากๆในเดือนนี้ Justice บางทีคุณอาจจะรู้สึกถึง เขาอาจจะแบบรู้สึกถึงการวิ่งตามคุณก็ได้ ความนิ่งเฉยของคุณการไม่รับไม่รู้ไม่ร้อนไม่หนาวเย็นชาของคุณ หรือการไม่ตอบโต้เนี่ยเป็นอาวุธที่สำคัญของคุณมาก ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ และคุณเลือกที่จะทำแบบนี้นะ ก็ มันจะทำให้ความสัมพันธ์นิ่งกว่านี้ นิ่งกว่านี้อาจจะไม่ได้มีการมีปากมีเสียง เขาอาจจะมางอนง้อเขาอาจจะมาขอโอกาส แต่โอกาสนั้นอยู่ที่คุณแล้ว จะได้ไม่ว้าวุ่นใจ อารมณ์ของคุณตอนนี้ว้าวุ่นใจมากๆเลยเหมือนกัน พยายามที่จะสงบจิตสงบใจสงบอารมณ์ใช่คุณรักเขานะ ไม่ใช่ไม่รัก อาจจะออกการหลงเลยก็ได้หลงใครคนนี้เขาอาจจะหลงคุณหรือคุณหลงเขาก็ได้ แต่เป็นความลุ่มหลงที่คุณสามารถควบคุมได้ทั้งหมด คุณสามารถจัดการกับอารมณ์กับความรู้สึกของคุณได้ อยู่เย็นได้ อยู่เป็นเย็นได้โอเคไหมในเดือนนี้ก็ระวัดระวังเรื่องความขัดแย้งปากเสียง การทะเลาะ การเอาชนะค้าขานซึ่งกันและกันเป็นเหตุค่ะโอเคไหมอ่ะ ขอไพ่แนะนำกับความสัมพันธ์นี้สักนิดหนึ่ง ไพ่แนะนำ ไพ่แนะนำ ยังไงเสียความสัมพันธ์นี้ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกชัดเจนในความสัมพันธ์นิดนึงถ้าคุณขีดเส้นใต้ในความสัมพันธ์ไว้ว่าเราเป็นคนแบบไหนอะไรที่เขาควรทำอะไรที่เขาไม่ควรทำถ้าคุณชัดเจนในความสัมพันธ์และคุยกันปรับความเข้าใจกันในส่วนต่างๆเขาจะยอมคุณ กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ใช่คุณนิ่งจนเขาต้องยอมนั่นแหละอารมณ์นี้อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ ไม่ได้แล้ว ทุกคลิปจะนั่งเห็นอาจารย์นั่งกดรีโมทนะ